สวัสดีค่ะ ในแวดวงต่างๆ เนี่ยมักจะมีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นเสมอเลยนะคะ
ครับผม
แต่เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ในวงการเพลงลูกทุ่งไทย อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าทึ่งที่สุดในรอบหลายปีเลยค่ะ
ใช่ครับ
เรากำลังพูดถึงปรากฏการณ์ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุแค่ 13 ปีที่ชื่อต้นข้าวสุปรียาค่ะ
ครับ เรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่การแจ้งเกิดของศิลปินหน้าใหม่คนหนึ่งนะ
อืม
แต่มันคือการต้องใช้คำว่า สั่นสะเทือนโครงสร้างเดิมๆของวงการเพลงลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ครับ
เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแง่มุมที่น่าสนใจมาก
ทั้งในมิติทางสังคม
วัฒนธรรม
ใช่ครับ แล้วก็กระทั่งเศรษฐกิจในระดับรากหญ้าเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการพยายามทำความเข้าใจว่าอะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จที่ไม่ธรรมดานี้
ครับ
จากเด็กผู้หญิงที่ร้องเพลงประกวดตามงานวัด สู่การเป็นแชมป์รายการทีวี แล้วล่าสุดก็คือการทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งในโพลระดับประเทศอย่าง Thailand Top Vote 2025
แซงหน้ารุ่นใหญ่ไปหมดเลย
ใช่ค่ะ แซงหน้าศิลปินระดับตำนานมากมาย ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันมาจากแหล่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเป็นคลิปวิดีโอต่างๆ จากช่องของกลุ่มแฟนคลับเอง
อ๋อครับ
ซึ่งมันสะท้อนภาพของพลังความรักการสนับสนุนที่มันเกิดขึ้นจากข้างล่างจริง ๆ จากฐานรากเลย ไม่มีการปรุงแต่ง
ดีเลยครับ เป็นเหมือนการมองปรากฏการณ์นี้ผ่านสายตาของคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เราเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่บางทีสื่อกระแสหลักอาจจะมองข้ามไปครับ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยปรากฏการณ์ต้นข้าวฟีเวอร์กันเลยดีกว่า
ครับผม
จุดที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองเลยก็คือ ข่าวการขึ้นอันดับหนึ่งในสาขาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปีของ Thailand Top Vote นี้ล่ะค่ะ
ครับ
คือต้องย้ำอีกทีว่านี่คือเด็กอายุ 13 ที่ไม่มีค่ายเพลงยักษ์ใหญ่หนุนหลัง ไม่มีงบการตลาดมหาศาล สื่อหลายสำนักถึงกับใช้คำว่าพลิกประวัติศาสตร์
เขย่าบัลลังก์ก็มี
ใช่เขย่าบัลลังก์เลยทีเดียว
ผมอยากจะขยายความตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น
ได้เลยค่ะ
คือเวที Thailand Top Vote ในสาขาลูกทุ่งเนี่ย ปกติแล้วมันคือสนามรบของตัวพ่อตัวแม่เลย
อืมอื้อหือ
เป็นศิลปินที่มีฐานแฟนคลับสะสมมาเป็น 10 10 ปี มีระบบค่าย มีทีมงานที่คอยบริหารจัดการคะแนนโหวตอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
พวกเขาเปรียบเสมือนผู้คุมกฎของวงการมาตลอดเลยครับ
เหมือนเป็นสโมสรที่คนน่าเข้ายากมาก
ถูกต้องครับ แล้วจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งที่มาจากแบบว่านอกระบบโดยสิ้นเชิง ทะลุขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การชนะการแข่งขัน แต่มันคือการท้าทายโครงสร้างอำนาจเดิม มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า พลังของมหาชนที่รวมตัวกันอย่างบริสุทธิ์ใจ สามารถเอาชนะกลไกทางการตลาดที่ใช้เงินเป็นตัวนำได้
ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเลย
ไม่บ่อยเลยครับ
และเหมือนกับว่าตัวน้องต้นข้าวเองก็เข้าใจในพลังนี้ดีนะคะ มีคำพูดหนึ่งของเธอบนเวทีที่ตลาดดาวเรือง ซึ่งดิฉันว่ามันเป็นเหมือนเชื้อไฟที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้ลุกโชนขึ้นมาเลย
ประโยคไหนครับ
เธอบอกว่าคะแนนของเราเป็นคะแนนบริสุทธิ์ค่ะ เป็นคะแนนจากพ่อแม่พี่ๆแฟนเพลงจริง ๆ ที่รักในเสียงเพลงของหนู
เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ประโยคที่ตามมานี่แหละที่คิดว่ามันซื้อใจคนทั้งประเทศเลย
อืม
เธอบอกว่าหนูขอเลยนะคะ อย่าเอาหนูไปรบกับใครเลย หนูอยากชนะใจพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทุกคนมากกว่าที่จะชนะใครในเวทีการแข่งขัน
โอ้โห นี่คือจุดที่น่าวิเคราะห์อย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ
ในยุคสมัยที่ทุกอย่างคือการแข่งขัน คือการตลาด คือการสร้างภาพผู้เอาชนะคู่แข่ง เด็กคนนี้กลับปฏิเสธเกมนั้นอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ
คือสิ่งที่เธอทำมันไปไกลกว่าแค่การถ่อมตัว แต่มันคือการประกาศจุดยืนที่ท้าทายกระแสหลัก มันไปแตะถูกจุดของสังคมไทยที่อาจจะกำลังเหนื่อยหน่ายกับการแข่งขันแข่งแย่งที่เห็นกันอยู่ทุกวัน
เหมือนกับว่าคนฟังไม่ได้แค่ฟังเพลง แต่กำลังมองหาตัวแทนของความดีงามบางอย่างที่มันหายไป
ใช่เลยครับคำพูดนั้นมันเปลี่ยนพลวัตของการโหวตไปเลยนะ จากเดิมที่อาจจะเป็นการโหวตเพื่อศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ
อืม
มันกลายเป็นการโหวตเพื่อปกป้องสิ่งที่ต้นข้าวเป็นตัวแทนนั่นแหละครับ
ปกป้องความบริสุทธิ์
ใช่ครับ ความบริสุทธิ์ ความจริงใจ และการปฏิเสธเกมการเมืองในวงการ พลังโหวตที่หลั่งไหลเข้ามา จึงไม่ใช่แค่คะแนน แต่เป็นเสียงสะท้อนของความปรารถนาในใจของผู้คน
อืม
มันคือการตลาดแบบที่ไม่ใช่การตลาด หรือที่เรียกว่า authenticity marketing แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ กรณีของต้นข้าว มันดูเป็นของจริง ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา มันคือตัวตนของเธอจริง ๆ ซึ่งหาได้ยากมากในยุคนี้ครับ
พอพูดถึงตัวตนของเธอแล้วก็น่าสนใจที่จะย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของเด็กคนนี้นะคะ ว่าเธอถูกหล่อหลอมมายังไง
ครับ
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยน้องต้นข้าวสุปรียา ก็คือเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจากกาญจนบุรี ที่รักเพลงลูกทุ่งมาก ๆ โดยมีคุณย่าเป็นครูคนแรก แล้วก็เป็นทุกอย่างของเธอเลย
และเส้นทางของเธอก็ไม่ได้สวยหรูเลยนะครับ
ไม่เลยค่ะ
ไม่ใช่เด็กปั้นที่ถูกวางตัวมาอย่างดี แต่เป็นการต่อสู้ดิ้นรนจริง ๆ เริ่มจากการประกวดตามเวทีเล็ก ๆ ในงานวัดตลาดนัด
ค่ะ
แพ้บ้างชนะบ้าง ตกรอบบ้าง เป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดแต่ก็แข็งแกร่ง
ดิฉันว่าจุดนี้ล่ะค่ะที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย ในคลิปของแฟนคลับมีการเล่าถึงคำสอนของคุณย่า ที่พูดกับน้องต้นข้าวเสมอเวลาที่เธอผิดหวังจากการประกวด
ท่านสอนว่ายังไงครับ
คุณย่าบอกว่า อยากชนะลูกจะยิ่งแพ้ แต่ถ้ารักการร้องเพลงด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ลูกจะชนะใจผู้คนเอง
โอ้โห นี่มันเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมากนะครับ
มากค่ะ
และมันเป็นเหมือนรหัสลับที่ไขความสำเร็จทั้งหมดของเธอในวันนี้เลย มันอธิบายได้ทุกอย่างเลยว่าทำไมเธอถึงเป็นอย่างที่เธอเป็น ทำไมคำพูดของเธอถึงทรงพลัง
ค่ะ
เพราะมันไม่ได้มาจากสคริปต์แต่มาจากแก่นความคิดที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
มันเหมือนเป็น DNA ของเลอไปแล้ว
ใช่ครับ ปรัชญานี้มันขัดแย้งกับหลักคิดของโลกสมัยใหม่โดยสิ้นเชิง ที่สอนให้เราต้องแข่งขัน ต้องเอาชนะ
อืม
แต่คำสอนของคุณย่าคือการบอกให้ละทิ้งอัตตาของการอยากชนะ แล้วกลับไปหาแก่นของการกระทำนั่นคือความรักในการร้องเพลงอย่างบริสุทธิ์ใจ ซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งนี้กลับกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่เอาชนะใจคนได้จริง
มันพิสูจน์ให้เห็นเลยนะคะว่าแฟนเพลงในยุคนี้อาจจะโหยหาความจริงใจ
ๆ ใช่ ความอ่อนน้อมถ่อมตน
มากกว่าความสมบูรณ์แบบที่ปรุงแต่งขึ้นมา
ครับผม
แล้วจากคำสอนนั้น เธอก็ค่อยๆ สร้างเส้นทางของตัวเองขึ้นมาทีละขั้นอย่างมั่นคงจริง ๆ นะคะ
ครับ
จากการร้องเพลงเปิดหมวกที่แทบไม่มีคนสนใจ จนมาเป็นที่รู้จักจากการเป็นแชมป์ถึง 68 สมัยในรายการดวลเพลงชิงทุน
ซึ่งเป็นเวทีที่โหดมาก
โหดมากค่ะ หลังจากนั้นก็ได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติ ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องการันตีในด้านคุณธรรมและจริยวัตร
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ เติบโตจนมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองทั่วประเทศ แล้วมาถึงจุดสูงสุดคืออันดับหนึ่งในโพลระดับประเทศด้วยรหัสโหวต C5 นี่คือเส้นทางที่พิสูจน์ทฤษฎีของคุณย่าได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
แล้วพลังที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในโลกออนไลน์ หรือในโพลโหวตนะคะ ปรากฏการณ์ต้นข้าว fever มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้จริงหน้าเวทีคอนเสิร์ตของเธอ ซึ่งภาพที่เราเห็นจากคลิปของแฟนคลับมันน่าทึ่งมาก
บรรยากาศมันมหัศจรรย์มากนะครับ คนดูหลักหมื่นแทบทุกงานเลย
อืม
ที่น่าสนใจคือกลุ่มแฟนเพลงมันหลากหลายมาก มีทุกเพศทุกวัยจริง ๆ ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ใช่ค่ะ
ที่บางคนเดินทางข้ามจังหวัด มารอหน้าเวทีตั้งแต่บ่ายโมง เพื่อจะได้เห็นหน้าเธอใกล้ๆตอนค่ำ
เป็นภาพของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเลย
ๆใช่เลยครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ดิฉันอ่านเจอในข้อมูลแล้วรู้สึกทึ่งมากเลยค่ะ คือมันเกิดขึ้นที่ตลาดโรงสีจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ในคลิปเล่าว่าวันที่น้องต้นข้าวไปแสดง มีแม่ค้าบางร้านถึงกับยอมปิดร้านชั่วคราวเลยนะ แล้วก็เดินออกมายืนเกาะรั้วเพื่อดูการแสดงของเธอ
โห คือถ้ามองในแง่ธุรกิจนี่คือการยอมสละรายได้ตรงหน้าเลยนะ
แต่
แต่มันแสดงให้เห็นว่าพลังดึงดูดของเธอมันมหาศาลขนาดไหน
ใช่ค่ะ
และจุดนี้มันนำไปสู่การวิเคราะห์ในมิติที่ลึกขึ้นมาอีกครับ คือผลกระทบเชิงเศรษฐกิจและสังคมที่เกิดขึ้นตามมา แบบที่เราอาจไม่ทันสังเกต
อืม
ทุกครั้งที่ต้นข้าวไปแสดงที่ไหน มันเหมือนการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนขนาดย่อม หรือ microeconomy ขึ้นมาในพื้นที่นั้นๆ เลย
อ๋อ อ
ร้านค้าในงานวัดในตลาดนัดจะขายดีเป็นพิเศษ โรงแรมที่พักในจังหวัดนั้นๆ ก็คึกคักขึ้น
อย่างกรณีของตลาดโรงสีที่เล่าไปตะกี้นี้ก็น่าสนใจมากเลย
ครับ เจ้าของตลาดที่ชื่อแม่ดาวเรือง ท่านก็เป็นแฟนคลับตัวยงของน้องต้นข้าวอยู่แล้ว พอเห็นว่าศิลปินที่ตัวเองรัก สามารถดึงคนได้ขนาดนี้ ท่านก็เลยจ้างน้องต้นข้าวมาแสดงที่ตลาดตัวเองเลย
เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าและแม่ค้าในตลาด
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจทางธุรกิจที่ฉลาดมากครับ ผลลัพธ์คือวันนั้นตลาดแทบแตก คนหลั่งไหลเข้ามามหาศาล เกิดการจับจ่ายใช้สอยอย่างคึกคัก
อืม
มันเป็นโมเดลที่น่าสนใจมากนะครับ คือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่างศิลปินกับชุมชนท้องถิ่น
ค่ะ
ไม่ใช่แค่การที่ศิลปินมารับเงิน แล้วก็ไป แต่มันคือการเติบโตไปด้วยกัน เงินไม่ได้ไหลออกไปสู่บริษัท organizer ยักษ์ใหญ่ในกรุงเทพ แต่หมุนเวียนอยู่กับคนในพื้นที่จริง
แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันไม่ได้ดังแค่ในบ้านเรานะคะ ที่น่าสนใจคือมันข้ามไปถึงสื่อต่างประเทศเลย
ๆ ครับผม
เขาพาดหัวกันว่า The 13-year-old phenomenon who united a nation through Luk Thung music
ปรากฏการณ์เด็กหญิงวัย 13 ปี ผู้รวมใจคนทั้งชาติผ่านเสียงเพลงลูกทุ่ง
ใช่เลยค่ะ
การที่สื่อต่างชาติให้ความสนใจเนี่ยมันน่าวิเคราะห์นะครับ ผมว่ามันมีหลายปัจจัย อย่างแรกเลยคือมันเป็นเรื่องราวแบบดาวิดสู้กับโกลยาธ
อ๋อ
ที่เป็นสากลมากๆ คือคนตัวเล็กๆ ที่ล้มยักษ์ได้ เรื่องแบบนี้ขายได้เสมอทั่วโลก 2 คือมันเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนของพลังโซเชียลมีเดียในการสร้างสตาร์จากระดับรากหญ้า โดยไม่ต้องผ่านสื่อกระแสหลัก
ค่ะ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก
ใช่ครับ และ 3 คือมันทำให้คนต่างชาติได้รู้จักวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งของไทย ผ่านเรื่องราวที่จับใจและมีความเป็นมนุษย์สูงมาก
เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ หลังจากที่เราพูดถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของแฟนคลับที่สร้างปรากฏการณ์นี้ขึ้นมา ทีนี้เรามามองอีกด้านหนึ่งกันบ้าง ซึ่งเป็นความท้าทายที่น่าสนใจไม่แพ้กัน และข้อมูลนี้ก็มาจากกลุ่มแฟนคลับเองด้วย
ครับ ในคลิปของแฟนคลับมีการพูดคุยกันอย่างเปิดอกถึงความกังวลว่าคะแนนโหวตในช่วงหลังๆ มันเริ่มนิ่ง ๆ หรือที่เขาเรียกว่าแผ่วลง
ใช่ค่ะ แล้วการวิเคราะห์สาเหตุของเขานี่น่าสนใจมาก เขาแบ่งกลุ่มแฟนคลับเป็นโหวตเก่ากับโหวตใหม่
อืม
กลุ่มโหวตเก่าก็คือแฟนคลับดั้งเดิมที่โหวตกันมาตลอด อาจจะเริ่มเหนื่อยล้า หรือบางทีก็ลืมโหวตไปบ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการเคลื่อนไหวที่ต้องทำต่อเนื่องนานๆ
ครับ
ส่วนการหาคะแนนจากโหวตใหม่หรือแฟนคลับหน้าใหม่ๆ ก็เป็นความท้าทายที่ใหญ่กว่า
เพราะอย่างที่เรารู้กันว่า ฐานแฟนเพลงของต้นข้าวจำนวนไม่น้อยเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งหลายท่านอาจจะใช้สมาร์ทโฟนไม่คล่อง หรือไม่รู้วิธีการโหวตที่ซับซ้อนเลย
นี่คืออุปสรรคเชิงเทคนิคที่สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วนั่นมันทำให้เกิดภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลย ระหว่างการเคลื่อนไหวของฝั่งน้องต้นข้าว กับศิลปินในค่ายใหญ่
ถูกต้องครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นคือการต่อสู้ระหว่าง Organic Movement หรือการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ กับ Systematic Campaign หรือแคมเปญที่เป็นระบบ
ฝั่งของต้นข้าวขับเคลื่อนด้วยพลังใจล้วนๆ มีความจริงใจสูง แต่ขาดโครงสร้าง ขาดระบบบริหารจัดการ ในขณะที่ฝั่งค่ายใหญ่ เขาขับเคลื่อนด้วยพลังของระบบ
ค่ะ มีทีมงาน มีกลยุทธ์ มีงบประมาณในการกระตุ้นยอดโหวตเป็นระลอกละลอก มีการทำแคมเปญแจกของรางวัล เพื่อดึงโหวตใหม่ตลอดเวลา
ในกลุ่มแฟนคลับเองก็มีการถกเถียงเรื่องนี้นะครับ มีคนเสนอไอเดียว่าน่าจะจัดโต๊ะสอนวิธีการโหวตตามหน้างานคอนเสิร์ตต่างๆ ไปเลย
ค่ะ ซึ่งก็เคยลองทำอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ทำต่ออย่างจริงจัง แต่มันก็เกิดคำถามที่น่าคิดขึ้นมาเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
การพยายามจัดตั้งระบบเพื่อสู้ในเกมนี้ มันจะทำให้เสน่ห์ของความเป็นธรรมชาติ ความบริสุทธิ์ที่เป็นจุดแข็งที่สุดของพวกเขา ลดน้อยลงไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และนั่นคือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของการเคลื่อนไหวแบบรากหญ้าทุกประเภทเลย
ค่ะ
เมื่อมันเติบโตถึงจุดหนึ่ง มันจะเจอทางแยกเสมอ ว่าจะยังคงความเป็นธรรมชาติที่อาจจะไม่ยั่งยืน หรือจะปรับตัวเข้าสู่ระบบเพื่อความอยู่รอด แต่ก็เสี่ยงที่จะสูญเสียจิตวิญญาณดั้งเดิมไป
อืม
มันคือภาพสะท้อนความเปราะบางของพลังบริสุทธิ์ เมื่อต้องลงมาต่อสู้ในสนามเดียวกันกับพลังของระบบที่มีเครื่องมือครบครันกว่า เป็นโจทย์ที่ยากมากจริง ๆ
เอาล่ะค่ะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว จากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมด จะเห็นเลยว่าเรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียา มันไปไกลกว่าเรื่องความสำเร็จของศิลปินคนหนึ่งแต่ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่สะท้อนอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับ มันสะท้อนถึงพลังของความจริงใจ ความดีงาม และที่สำคัญคือความปรารถนาลึกๆของผู้คนในสังคม ที่อยากจะเห็นคนดี คนมีความสามารถจริง ๆ ได้รับการยอมรับและการเชิดชู
ค่ะ
พลังโหวตที่มอบให้เธอจึงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือเสียงของผู้คนจำนวนมากที่ส่งออกไปพร้อมๆกัน
อืม
เป็นเหมือนแรงสั่นสะเทือนที่บอกว่าสังคมยังให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้อยู่นะ
เป็นการโหวตเพื่อแสดงออกถึงความหวังอย่างแท้จริง แต่ก่อนจะจากกันเราก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นให้ไปขบคิดกันต่อค่ะ
ครับ แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การต่อสู้เพื่อขึ้นสู่อันดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ความท้าทายที่แท้จริงและอาจจะยากกว่าหลายเท่า คือการรักษาอันดับนั้นไว้ โดยเฉพาะในโค้งสุดท้ายที่การแข่งขันจะทวีความดุเดือดขึ้นอย่างมหาศาล
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ พลังบริสุทธิ์ที่ขับเคลื่อนด้วยความรักของแฟนคลับล้วนๆแบบนี้ จะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับกลยุทธ์และทรัพยากรของค่ายอื่นได้นานแค่ไหน
และคำถามที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ การพยายามปรับตัวเพื่อเอาชนะในเกมนี้ ด้วยการสร้างระบบ สร้างทีมงานขึ้นมาสู้ มันจะบั่นทอนเสน่ห์ของความจริงใจที่เป็นจุดกำเนิดของปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ไปหรือไม่
อืม
มันเป็นเส้นบางๆ ระหว่างการสู้เพื่ออุดมการณ์กับการกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมซะเอง เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูป แต่เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ อยากชนะ